เกษตรฟาร์ม ตรงนี้เป็น ปลายสวนนะครับ ที่ตรงนี้ก็เคยเลี้ยงปลานะฮะ เลี้ยงปลาดุกนะครับ นี่นะฮะ ขอบขอบอันนี้เป็น ต้นทองหลางนะครับเนาะผมเอามาฝังไว้ นะครับ เดี๋ยวก็แตกใบ นะ คือช่วยคุมหญ้าได้อะไรได้นะครับ คือบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวนะ นะครับ สวนมะพร้าว ก็เกือบร้อยต้นนะครับ เนี่ยทองหลางเวลาเขาขึ้นเนาะ เนี่ยเวลาฝังแล้วนะครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้ นะแตกใบออกมานะครับ น้ำขังเต็มเลยนะครับ จากไม่มีน้ำอันนี้ฝรั่งพันกิมจูนะฮะยังห่อไม่หมดนะครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวนะ เนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เดินผ่านตรงนี้สักเท่าไหร่ เครือก็เยอะหน่อยนะครับ ชาวสวนเนาะคนรักเกษตรก็ ถ้าเห็นตรงไหนมันรกก็เป็นเครือก็จะดึง ดึงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มะพร้าวตรงนี้ก็ใกล้น่าจะใกล้ออกลูกแล้วล่ะครับ สวนมะพร้าวนะครับ ทีนี้ก็จะต่อน้ำ โซลาร์เซลล์นะฮะ ใส่เข้าโคน นะครับ ให้มีการไหลขึ้นมา ไหลเข้าโคนนะฮะไม่ให้ขาดน้ำนะครับปีที่แล้วขาดน้ำเนาะไม่ได้ต่อนะครับ สวนมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ต้นโตแล้วนะฮะ ปีนี้ก็น่าจะออกลูกอยู่นะครับเนาะ ก็ไม่ได้บำรุงนะฮะไม่ได้บำรุงเหมือนเขา นะครับ ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้บำรุง นะปล่อยธรรมชาติเลยนะครับก็เลย อาจจะช้านิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะ ต้นเขาโตแล้วก็จะร่มรื่น นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นสระปลานะฮะ แหนจะเยอะซะหน่อยนะครับ อันนี้ก็มีพวก ปลาจระเม็ดนะครับ ปลาสวายเนาะ แล้วก็ปลาหมอนะครับอยู่ในนี้ก็มีปลาดุกปนอยู่ด้วยนะครับนะเขาก็กินแหนตัวอ้วนอยู่นะครับ ออกลูกแผ่แม่ ออกออกแม่แผ่ลูกอยู่ในนี้หมด ต้นที่มันเล็กกว่ากันเนี่ยนะครับก็ ซื้อมาซ่อมนะ มันก็เลยต้นไม่เท่ากันครับ ถ้าได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไปปุ๋ยดินเอ้ยปุ๋ยไอ้ ขี้วัวนะครับ ก็จะสวยกว่านี้อยู่ นะฮะ ก็ไปถึงโน่นเลยนะครับ หญ้าเยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศเนาะ พอต้นไม้โตแล้วก็ไม่กังวลเรื่องหญ้าแล้วนะครับเนาะ เพราะว่ามันจะ เหมือนกับว่า ธรรมชาติเขานะครับเขาจะ เอื้อกันเองนะ ผมก็พยายามมาต้นทองหลางมาฝังไว้แถวนี้เป็นต้นพยุงนะฮะ พยุงนะครับน้ำท่วมก็มีตายบ้าง ตรงนี้เวลาฝนตกเยอะๆก็น้ำท่วมเหมือนกัน นะเป็นทุ่งนาเก่านะครับที่ผมถมดิน ขึ้นมานะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์นะ ไม่ได้ใช้เคมีเลยทั้งนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ ธรรมชาตินะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่ก็มากั้นไว้นะครับ จะ เอาปลามาปล่อยนะฮะล้อมให้หมดนะครับเนาะ ก็ยังทำไม่เสร็จน้ำก็ขึ้นแล้ว มาปักไว้ ครับเดี๋ยวก็จะทำให้เสร็จนั่นแหละ นี่แถวนี้เป็นต้นพยุงนะครับเนี่ย เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับนี่ ก็เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ ของคนรักธรรมชาติ อาจจะมีหญ้ามั่งนะครับก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่หญ้านี้นะฮะ ถ้าพูดถึงมีประโยชน์ก็มีประโยชน์นะเวลาแดดร้อนๆเนี่ยถ้ามันมีหญ้าขึ้นตามโคนนะฮะต้นไม้ก็จะไม่เหี่ยว แต่ถ้าเราออกนะเปลี่ยนจริงสะอาดจริงนะครับ แต่ผลออกมานะ ต้นไม้เหี่ยวนะครับเพราะมันร้อน ตรงนี้ก็มีสระนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะพอดี เป็นหวัดนะครับช่วงนี้ นี่ ตรงนี้ก็มีสระแต่ผักตบจะเยอะหน่อยนะครับก็มีปลาดุกนะอยู่ในนี้ นะครับเยอะอยู่ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็จะออกลูกแผ่เต้าอะไรอยู่ในนี้เยอะอยู่นะครับ เนี่ยคือบรรยากาศนะครับ พื้นที่สิบหกไร่นะครับเราปลูกเป็นสวนป่าเลยนะฮะ นี่อันนี้ก็ปกติเป็นทุ่งนานะแถวนี้นะครับผมถมหมด อันนี้ก็มะม่วงน้ำตกปลายสีม่วงนะ อาจจะมีต้นกระถินปนอยู่ นะฮะก็มีน้อยหนาน้อยหนาก็มี ทั้งน้อยหนาหนังน้อยหนาฝ้ายฝ้ายเขียวเกษตรสอง นะครับ พวกพันธุ์เกษตรทั้งหลายนี่แหละมี ข้างในก็มีฝรั่งก็จะ เป็นสวนป่าทึบหน่อย อันนี้ก็มีแก้วมังกรนะครับ แต่เราก็กินไม่ทันนกหรอกนะนกเยอะ นี่อันนี้ก็ตะขบยักษ์นะได้กินมาสองปีแล้ว นะครับ ได้กินมาสองปีแล้ว เนาะเหมือนต้นจะแก่ มะลุมนะครับก็มี เนาะ ผมต่อโซล่าเซลล์มาถึงนี่นะครับเวลามันแล้งเนาะ ก็จะลากให้มัน ลงร่องนี่เลยนะครับ อันนี้อินทผลัมเนาะพอเมล็ดนะครับก็เสี่ยงทายเนาะ มันโตขึ้นมันก็อาจจะสวยอยู่นะครับเนาะ ถ้ามันไม่มีลูกก็ปลูกไว้ประดับ เนาะเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลนะฮะการพูดผีปีศาจอะไรนะครับ เนี่ยนะฮะ คือมันรกอะนะครับเนาะก็ เอาไม้พึ่งพาเนาะใบไม้หล่นใส่นะครับมันก็เตียนโคนนะครับเนี่ยเดี๋ยวสักระยะหนึ่งพอมันโต นะข้างล่างมันก็จะเตียนไปเอง อันนี้เป็นสวนชบาผมนะฮะ เป็นซุ้มชบา ชบาทุกสายพันธุ์ให้อยู่ที่นี่ต้นสูงลิบเลย นะครับสี่ปีห้าปีแล้ว เขากำลังออกดอก ทั้งดอกสีแดง สีส้มสีขาวนะก็มี เนี่ยนะครับเป็นสวนชบา มีทุกสีนะครับ สีขาวก็มี มีทุกสีทุกสายพันธุ์นะฮะข้างนอกก็เป็นสวนอยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะแฉะหน่อยนะครับ ไว้มีทุนก็ จะเทปูนนะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เนาะจุดเช็คอินนะครับทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ เนี่ยนะครับก็ อาจจะรกหน่อยอันนี้พวกกระดุมทองทั้งนั้นเลยผมซื้อมาปลูกคุมดินนะครับ ดอกชบา เขาก็จะสวยแบบธรรมชาติเนาะ ที่เม็ดๆเนี่ยนะครับ เป็นไม้หอม หอมเจ็ดชั้นนะเกือบลืมชื่อ เนี่ยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็มีเยอะเนาะเดี๋ยวเวลาจะเยอะไปวันหน้านะครับจะถ่ายทำให้ดูอีกนะครับวันนี้ช่วยกด ไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะกดแชร์ด้วยนะครับเราจะถ่าย อทอด สิ่งดีๆให้นะครับเกี่ยวกับสวนเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปเที่ยวนะครับเราจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับสวัสดีครับผม